สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเซลล์พืชกันนะคะ เซลล์พืชจะมีส่วนประกอบ สาม ส่วนใหญ่ๆ ซึ่งแต่ละส่วนจะมีหน้าที่แตกต่างกัน เริ่มกันเลยนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ผนังเซลล์ หรือเราเรียกว่า cell wall ซึ่งจะอยู่นอกสุด และพบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น ผนังเซลล์จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ ทำให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ ส่วนใหญ่เป็นสารพวกเซลลูโลส ซึ่งสร้างมาจากน้ำตาล ผนังเซลล์มีช่องเล็กๆ ให้สารต่างๆ ผ่านเข้าออกได้ ถัดไปจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ หรือเรียกว่า cell membrane เป็นเยื่อบางๆ ประกอบด้วยสารประเภทไขมันและโปรตีน เยื่อหุ้มเซลล์มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกซึมผ่าน ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณและชนิดของสารบางอย่างที่ผ่านเข้าออกจากเซลล์ เช่น อาหาร อากาศ และสารละลายเกลือแร่ต่างๆ ส่วนที่สอง ก็คือส่วนที่เป็นนิวเคลียส นิวเคลียสเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ มีลักษณะค่อนข้างกลม ภายในของนิวเคลียสจะมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ เริ่มจากนิวคลีโอลัส นิวคลีโอลัสทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับกลไกการสร้าง อาร์ เอ็น เอ ไรโบโซม และต่อไปคือโครมาทิน โครมาทินเป็นเส้นเล็กยาวๆ ขดกันอาจเรียกว่าร่างแหโครมาทิน ประกอบด้วย ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีน เมื่อเซลล์แบ่งตัว ร่างแหนี้จะขดตัวหนาและสั้นเข้า เรียกว่าโครโมโซม ซึ่งเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ นอกสุดของนิวเคลียส นั่นก็คือเยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นเยื่อสองชั้น บางส่วนของเยื่อหุ้มนิวเคลียส ติดต่อกับร่างแหเอนโดพลาซึม เยื่อหุ้มนิวเคลียสมีรูอยู่ทั่วๆไป เรียกว่านิวเคลียร์พอร์ รูเหล่านี้เป็นทางติดต่อกับไซโทพลาซึมที่อยู่ด้านนอก และส่วนที่สามก็คือไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมจะอยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ ประกอบด้วยสารประกอบทางเคมีและโครงสร้างต่างๆ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจกรรมภายในเซลล์ ซึ่งส่วนที่เป็นออร์แกเนลมีหลายชนิดและทำหน้าที่ต่างๆกันดังนี้ ออร์แกเนลที่หนึ่ง แวคิวโอ มีลักษณะใสกว่าส่วนอื่นๆ ทำให้มองเห็นคล้ายเป็นช่องว่างภายในเซลล์ พบได้ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ แต่แวคิวโอในเซลล์พืชจะมีขนาดใหญ่กว่าในเซลล์สัตว์มาก ออร์แกเนลที่สอง ได้แก่ ร่างแหเอนโดพลาซึม ร่างแหเอนโดพลาซึมเป็นท่อยาวต่อเนื่องอยู่ภายในไซโทพลาซึม มีอยู่สองชนิด ได้แก่ ร่างแหเอนโดพลาซึมชนิดหยาบ ร่างแหชนิดนี้มีไรโบโซมเกาะอยู่ที่ผิวนอก ทำหน้าที่สร้างและขนส่งโปรตีน นอกจากนี้ยังมีร่างแหเอนโดพลาซึมชนิดเรียบ ร่างแหชนิดนี้ไม่มีไม่มีไรโบโซมเกาะที่ผิวชั้นนอก ทำหน้าที่สังเคราะห์สารพวกไขมัน ต่อไปเป็นออร์แกเนลที่สาม ได้แก่ กอลจิคอมเพล็กซ์ ลักษณะเหมือนถุงแบนๆที่ซ้อนกัน เยื่อหุ้มเป็นสารประกอบของไขมันและโปรตีนเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์ ทำหน้าที่อัดโปรตีนให้สั้นเข้าเพื่อส่งออกนอกเซลล์ หน้าที่อย่างอื่นคือสร้างคาร์โบไฮเดรต ออร์แกเนลที่สี่ ไมโทคอนเดรีย มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆ มีผนังหุ้มที่เป็นเยื่อสองชั้น ทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ ออร์แกเนลที่ห้า คลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์จะพบเฉพาะในเซลล์พืชและสาหร่ายบางชนิด มีเยื่อหุ้มสองชั้น ภายในมีรงควัตถุ หรือสารที่มีสีเขียว เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ออร์แกเนลสุดท้าย คือออร์แกเนลที่หก ไรโบโซม เป็นแหล่งสังเคราะห์โปรตีน เอาละค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ได้รู้จักส่วนประกอบและหน้าที่ของเซลล์พืชกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ